นะคะ บิดกล่องเนี่ยเราก็จะเห็นรายละเอียดของส่วนต่างๆ มีแค่ สวัสดีนะคะ ทุกท่านเคยเห็นลูกเต๋าลูกนี้ไหมคะ คือจริงๆแล้วครูไมค์เห็นมาประมาณสักปีสองปีแล้วล่ะค่ะ แต่ยังไม่มีโอกาสที่จะได้ใช้หรือได้ลองเล่นหรือเอามาใช้ในการเรียนการสอน คราวนี้วันนี้ก็มีคำแนะนำจากเพื่อนครูนะคะ แชร์มาแล้วก็พอเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเราก็เอามาใช้ในการเรียนการสอนได้เหมือนกันนะคะ ก็คือตัวแอปหรือว่าตัวเครื่องมือที่เราจะนำมาใช้วันนี้นะคะ ก็คือแอปที่ชื่อว่า Merge Cube นะคะ ใช้ได้ทั้ง Android และ iOS เลยนะคะ Google Play หรือ หรือ Play Store นะคะ จะไม่เจอแล้วนะคะ ที่ชื่อว่า Merge Cube นะคะ จะเจอแบบนี้นะคะ ทั้งใน iPad หรือใน iPhone นะคะ แล้วก็ใครที่ใช้ Android นะคะ จะไม่เจอไอตัวแอปที่เป็นแอปเฉพาะแล้วนะคะ จะเจอแต่ Merge Cube Explorer นะคะ ซึ่งเราจะใช้ควบคู่กับตัวบล็อกตัวนี้นะคะ ก็คือกล่อง เขาก็จะให้มาเป็นไฟล์รูปภาพนะคะ ตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นกระดาษแผ่น แผ่นกระดาษประมาณอยู่ใน เอ สี่ นะคะ แล้วเราก็มาตัดนะคะ แล้วก็ประกอบให้เป็นกล่องลูกบาศก์แบบนี้นะคะ แล้วพอเราตัดเป็นกล่องลูกบาศก์แบบนี้เนี่ย ใช้แค่กล่องเดียวนะคะ ตอนแรกครูไมค์คิดว่าเราต้องมีแอปละกล่องนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราใช้แค่กล่องเดียว แต่เราจะเปลี่ยนแอปเอาตัวนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวครูไมค์จะใส่ลิงก์ตัวไฟล์กล่องเนี้ยให้นะคะ ใต้ลิงก์นะคะ ตัวแอปต่างๆเนี่ย เดี๋ยวครูไมค์จะให้ลิงก์ในการเข้าไปดาวน์โหลดไฟล์ที่เป็นแอปที่เราแสดงให้เราเห็น มีทั้งแบบฟรีแล้วก็แบบที่เขาใส่กุญแจไว้ก็คือแบบต้องมีการมีการซื้อนั่นเองนะคะ คราวนี้เราจะมาลองทดลองดูก่อนนะคะ อันแรกเลยนะคะ เป็นเรื่องของระบบสุริยะจักรวาลนะคะ พอเราให้นักเรียนเนี่ย พอเราปริ้นออกมาเนี่ย ให้นักเรียนทำตรงนี้แล้วนะคะ มาใช้แอปตัวนี้นะคะ ก็คือพอเราดาวน์โหลดมานะคะ ก็จะขึ้นมาที่หน้านี้เลยนะคะ เราก็เข้าไป อันนี้เป็นคำอธิบายเริ่มต้นนะคะ เราก็เข้าไปอันแรกเลยเกี่ยวกับเรื่องของ Galaxy นะคะ ก็จะมีคำอธิบายให้ เสร็จแล้วเราก็มาที่ action ที่หนึ่งนะคะ แล้วก็กด play มันคล้ายๆกับเป็นวิดีโอนะคะ ก็คือมาที่ตรงสแกนมาที่กล่องเลย รูประบบสุริยะจักรวาลนะคะ คราวนี้ถ้าเราขยายดูนะคะ เราเราขยายผ่านตัวในแอปเนี่ยนะคะ หรือเราคลิกที่ที่ดาวบางดวงนะคะ เราก็จะเห็นคำอธิบายของดาวแต่ละดวง แอปที่ทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดความสนุกนะคะ น่าสนใจในการเรียนนะคะ ก็จะเป็นรูปตามที่เราเลือกเลยนะคะ Merge Cube นะคะ ชื่อแอป Merge Cube นะคะ เดี๋ยวครูไมค์จะใส่ลิงก์ของตัวแอปเนี่ยให้ข้างใต้กับตัวไฟล์ตัวนี้นะคะ ไฟล์กล่องตัวนี้นะคะ อันนี้ครูไมค์ใช้กระดาษหนาหน่อยปริ้นนะคะ กระดาษโฟโต้หนาหน่อยปริ้น แล้วก็เราก็มาทำเป็นกล่องแบบนี้นะคะ มีกล่องเดียวได้ทุกได้ทุกรูปเลยนะคะ อันนี้ก็ระบบสุริยะ อ่ะต่อไปนะคะ พอเรียนรู้เสร็จแล้วนะคะ ตัวแอปเนี่ยเขายังมีคำถามให้ด้วยนะคะ เลือกเกรดได้ด้วยว่าเด็กเนี่ยที่มาเข้ามาทำเนี่ยจะอยู่เกรดไหนนะคะ พอคลิกเลือกปุ๊บก็จะเฉลยให้เราเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ ถูกหรือผิดนะคะเนี่ยไปข้อถัดไป มีคำอธิบายให้เสร็จเลยนะคะอ่าเกี่ยวกับร่างกายนะคะ Mister Body นะคะ พอเราอันนี้ก็คือคำอธิบายนะคะว่ามันเป็นยังไง เราจะเลื่อนมาที่ Activity ที่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็กดตอนนี้คือไม่มีนะคะ พอเราวางกล่องลงไปปุ๊บนะคะพลิกกล่องอีกนิดนึงอ่าเห็นไหมคะ เป็นเรื่องของระบบร่างกาย ก็จะเป็นการเรียนรู้อวัยวะต่างๆนะคะ ถ้าเราเอามือขยายนะคะ แต่อวัยวะแต่ละส่วนเนี่ยเขาก็จะมีคำอธิบายนะคะ หรือส่วนประกอบของอวัยวะนั้นนะคะ ดึงเข้ามาดูใกล้ๆอย่างนี้นะคะ ก็จะเห็นในส่วนประกอบของกระเพาะอาหาร และนี่ก็คือสมองนี่นะคะนะคะ เราก็เอาไปใช้ในขั้นใดขั้นหนึ่งของการเรียนของเรา หรือเอาไว้ให้นักเรียนทบทวนนะคะ ในเนื้อหาที่ตรงกับของเรานะคะ หรือจะใช้เป็นเล่นเกมแบบสนุกสนุกก็ได้นะคะ อันนี้นะคะอีกอันนึงนะคะที่น่าสนใจมากเลยที่ครูไมค์ได้แชร์ไว้เบื้องต้นนะคะ ก็คือเรื่องของอันนี้จะเป็นแนวทางด้านสังคมภูมิศาสตร์และนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเปลือกโลกนะคะ ลูกโลกอ่ะเราก็มาดูกันนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง ลงมาที่อันแรกเลยนะคะ เรียนรู้อันนี้วิทยาศาสตร์ก็น่าจะได้เรียนอยู่นะคะ เรื่องของอ่าชั้นต่างๆของโลกนะคะ ว่าแบ่งเป็นกี่ชั้นนะคะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะแตะนะคะที่จอแล้วเราก็ขยายได้นะคะ ขยายได้ถ้าเกิดเราบิดนะคะ บิดกล่องเนี่ย เราก็จะเห็นรายละเอียดของส่วนต่างๆ มีแค่กล่องกล่องเดียวนี้นะคะ เราใช้กล่องลูกบาศก์กล่องเดียว แต่กล่องลูกบาศก์นี้ต้องมาจากโปรแกรมของเขานะ ก็ยังมีอีกเรื่องนึง อันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของแผ่นเปลือกโลกต่างๆ นี่อันนี้มีเสียงด้วย ต่อมานะคะ ก็จะมีเรื่องของการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกนะคะ เรื่องของใต้พื้นพิภพเนี่ยนะคะ ก็พอเราขยับนะคะ ขยับส่วนกล่องเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นส่วนต่างๆเนี่ยอันนี้ก็การเกิดภูเขาไฟปะทุเนี่ย การเกิดอะไรยังไงบ้างนะคะ พอเราเรียนรู้ครบหมดแล้วก็จะมีข้อสอบนะคะ ท้ายกิจกรรมให้ทุกครั้งไปนะคะ ในทุกๆเรื่องนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของเรื่องต่อไปนะคะ จะเป็นเรื่องของพืชนะคะ มาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเรื่องของเซลล์พืชนะคะ รายละเอียดว่ายังไงบ้าง ส่วนไหนเรียกว่าอะไรนะคะ คลิกตรงไหนอ่ะเราขยายนะคะ แตะนิ้วเดียวนะคะ เราขยายก็จะเห็นส่วนต่างๆ อันนี้ต่อนะคะ น่าจะเป็นเรื่องของการเจริญเติบโตเมล็ดพืชนะคะ ว่าจะมีมีลำดับขั้นตอนยังไง อ่ะคราวนี้เขามีปุ่มให้นะคะ ปุ่ม next อ่ะพอเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็อาจจะให้ทำและให้เด็ก วาดก็ได้นะคะ ว่าขั้นตอนการเจริญเติบโตของเมล็ดเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ให้เห็นสเต็ปของการเจริญเติบโตนะคะ อีกหนึ่งอันก็จะเป็นเรื่องของเรื่องของการใช้พลังงานนะคะ หมุนเวียนของพืชดูนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้เห็นแล้วเราก็อธิบายอีกภาพหนึ่งนะคะ การผสมเกสรแน่ๆเลยนะคะ การผสมเกสรของผึ้งกับดอกไม้นะคะ อ่า ผึ้งมาแล้วนะคะ อย่างแอป Mister Body เนี่ยนะคะ ก็จะเป็น คืออันนี้ไม่ได้เล่นผ่าน Explorer นะคะ เล่นผ่านตัวแอปของเขาเลยนะคะ เราก็ดาวน์โหลดออกมานะคะ ก็เพิ่งจะเริ่มเรียนรู้นะคะ แต่ว่าใช้ไม่ยากเลยนะคะ เราก็กดข้ามไปเนี่ย แป๊บเดียวเราก็เข้ามาที่ตัวแอปนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็ ลองกดอันนี้นะคะ แล้วก็กดข้ามไป นะคะ นี่เห็นไหมคะ ก็จะมาหน้าตาคล้ายๆกันนะคะ จะมาที่ตัวแอปนะคะ แต่เมื่อกี้มันเป็นแค่คล้ายๆกับรีวิวให้ดูนะคะ แต่เนี้ยมันจะเป็นแบบตัว ตัวเต็มๆนะคะ ที่เราสามารถที่จะนี่นะคะ มีการบันทึกหน้าจอได้ด้วยนะคะ บันทึกหน้าจอนะคะ แล้วก็เรียนรู้นี่นะคะ อย่างเมื่อกี้บางครั้งเนี่ยกดไม่ได้นะคะ อันนี้พอเรามาใช้ผ่านแอปเนี่ย เราก็กดได้นะคะ ไฟล์นี้เป็นไฟล์ เอ พี เค นะคะ คือตัวการลงโปรแกรมเนี่ย มันไม่มีให้โหลดผ่าน App Store Play Store แล้วนะคะ เพราะว่าอาจจะ บริษัทเขาไม่ได้ผลิตต่อหรือเขาเป็น ยังไงนะคะ คือไปหาเนี่ยไม่เจอนะคะ แต่ว่าเราไปค้นใน Google นะคะ แล้วก็พิมพ์ ชื่อตัวโปรแกรมนี้นะคะ หรือแอปนี้ลงไป ก็ยังจะมีให้ดาวน์โหลดอยู่นะคะ อันนี้เป็นเพียงแค่หนึ่งอันนะคะ นี่ถ้าเกิดเราชี้ไปทีละอันเนี่ย เราก็ ให้เด็กเรียนรู้ได้เลยนะคะ สามารถใช้ได้กับหลายๆระดับชั้นนะคะ ซึ่ง ในในอันนี้ครูครูไมค์ทำผ่านตัวที่เป็นอ่า Android นะคะ เดี๋ยวทำให้ดูผ่านตัวที่เป็น iOS นะคะ iOS นะคะ วิธีการใช้งานก็จะแบบเดียวกันนะคะ ก็คือพอเราดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ แต่อันนี้เป็นตัวที่เป็น Explorer นะคะ Merge Explorer นะคะ อันนี้ ตัวนี้นะคะ ตัวแอปมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นรูปเหมือนกล้อง อ่า กล้องส่องทางไกลนะคะ ก็จะมาตัวนี้ แล้วเราก็เข้าเรียนรู้ใน ตัวแอปที่มีให้นะคะ สามสี่ ตัวเนี้ยนะคะ ก็ ใช้ประโยชน์ได้หลากหลากหลายวิชานะคะ เนี่ยอย่างอันนี้นะคะ วิชา สังคมภูมิศาสตร์นะคะ ได้ตั้งแต่ ประถมถึงมัธยมเลยนะคะนี่ก็ใช้แบบวิธีการเดียวกันนะคะ ก็สแกน นี่นะคะ บอกรายละเอียดของ ดาวแต่ละดวงนะคะ ก็ นำไปประยุกต์ใช้ในห้องเรียนกันละกันนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามไลฟ์ของครูไม้นะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านได้นำไปใช้ในห้องเรียนให้สนุกยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ